สวัสดีครับผม Bghxst นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาปราณตะวันนะ ซึ่งซึ่งเพิ่งอัปเดตมาในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นะ ซึ่งง่ายๆ เดินตามผมมาเลย ตอนแรกก็ออกจากเลี้ยวซ้ายนะจากจุดเกิดของฮายาคาวะนะจะไม่ผิดนะเมืองฮายาคาวะปุ๊บ แล้วเราจะไปประตูทางเอ่อทางของทางม้านะทางม้า ซึ่งมันทำง่ายมากเลยนะครับ แต่สิ่งที่จำเป็นก็คือต้องเราต้อง rebirth หนึ่งครั้งนะไม่จำเป็นต้องคามจำเป็นต้องเป็นคามาโดะนะ ขอแค่ rebirth หนึ่งครั้งก็พอ ซึ่งปราณตะวันเนี่ยมันจะใช้เอ่อเขาเรียกอะไรนะไอ level point อะเยอะกว่าของของปราณอื่นนะ จะใช้ประมาณ ห้า แล้วก็ท่าแรกก็ใช้ แปด เลยนะ ใช้ถึง แปด เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินตามทางนี้ไปเลย โอเค พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้กระโดดขึ้นไปเลย กระโดดขึ้นไปเลย แล้วพอกระโดดขึ้นตรงนี้เสร็จก็กระโดดขึ้นอีกนะ กระโดดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บ แล้วออกซ้ายมา นี่นะครับ แค่ rebirth กดคุยกับทันจิโร่ปุ๊บ เราก็จะได้เรียนมาเลย ซึ่งจะได้ นี่นะครับ Dance of Fire ก่อน นี่เห็นไหมได้ไปแล้ว โอเคครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเป็นปราณตะวันนะ ซึ่งก็ง่ายนิดเดียวขอแค่ rebirth ก็พอไม่จำเป็นต้องคามาโดะนะ โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้ผม Bghxst ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ